ขอ กล่าวคำว่าสวัสดี พวกเราทุกคนนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีท่านผู้อำนวยการ คณะครูบาอาจารย์ ที่รักและเคารพทุกท่านครับ เป็นเกียรติอย่างสูงยิ่ง ที่ได้มา ร่วมพิธีอันสำคัญในวันนี้นะครับ จริงๆแล้วนะ ทุกปีได้ยินได้ทราบข่าวจากท่านสุรพลว่า มี ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ ในปีที่ผ่านมาเนี่ยพาท่านมาร่วมเยอะมาร่วมกิจกรรมเยอะแต่ปีนี้เนี่ยดูเหมือนว่า พระเดชพระคุณท่านติดภารกิจเกี่ยวกับ กิจสงฆ์ ท่าน พระ ผู้ใหญ่หลายๆรูปได้ เอาไปทำกิจของสงฆ์ที่ บนภูเขา ก็เลยทำให้ปีนี้นี่กิจกรรมของเรา จะ เบาบางนิดหนึ่งนะครับแต่ก็
จัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโย อนุตตรังปุญญเกตังโลกัสสา ตามหังสังฆังอภิปูชยามิ ตามหังสังฆังศิรสานามามิ วันทามิพันเตสัพพังอปราทังขมะทะเมพันเต มายากตังปุญญังสา มินาอนุโมทิตาพัง สามินากตังปุญญังไมหังทาตพัง สาธุสาธุ สาธุอนุโมทามิ
ระโททีโรวันนะโทปฏิภาณโทสุขาสทาตาเมธาวิสุขังโสอธิคาจติอายุงทาตวาภรังวันนังสุขันจะปฏิภาณโททีคายุยาสวะโหติยาอายาทุปปาจติติภวตุสาภมังหรังลากันตุ สัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ อาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต